อันไหนดีกว่า
มันเยอะเหลือเกิน
แสดงว่ามีหลายอันเหรอ
หนูไม่รู้พี่เห็นอันไหน
ล่าสุดไปปาร์ตี้อะไรมาสนุกสนานมีเอาแก้วใส่
เอาแก้ว
ติดกระเป๋ามา
อ๋อหนูไปร้านพี่บอยมาใช่ What happened ที่เอ่ม
อ่า
เบียร์
เออใช่ใช่ใช่ค่ะแล้วก็หนูก็ไม่รู้ว่ามันมายังไงหนูก็แค่ตื่นเช้ามาแล้วก็แบบเอากระเป๋าไปทำงานต่อแล้วแบบว่า ใช่แหละอะไรอย่างเงี้ยก็เลย บอกพี่บอยว่าเดี๋ยวหนูเอาไปคืน
แสดงว่าตอน
จำได้ ก็คือไม่รู้ตัวเลย
มาอยู่ในกระเป๋าไม่รู้ตัวเลย
ไอ้จริงๆนะหนูบอกพี่บอยตรงนี้ว่าหนูขอโทษเดี๋ยวหนูเอาไปคืน <laughs> พี่อะ
อ่ะยังไม่คืนอีกเหรอ
ยังพี่ยังอย่าคิดตังค์หนูก็พอ
เราคิดว่าเราเผลอหยิบมาเองหรือว่ามีใครแบบเอามาวางแล้วก็แบบแกล้ง
อ๋อมีคนแกล้งไหมอาจจะเป็นไปได้
อ่า อ่า
อาจจะเป็นไปได้
เดี๋ยวนะเราจำไม่ได้เลยเหรอ
อ่ะ
เออเนี่ย <laughs> ไม่รู้อ่ะหนูไม่
ภาพตัดตั้งแต่ตอนไหน
หรือมันเป็นแก้วเรานั่นแหละแล้วเราก็
ค่อยรู้มันเป็นแบบกึ่งหลับกึ่งตื่นอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ภาพตัดตอนไหนเอาดีกว่าวันนั้นอะภาพตัดตอนไหน
หนูจำไม่ได้อ่ะหนูจำไม่
อะไรที่จำได้
รู้ตัวไหมคะกลับบ้านยังไง
ได้ มีผู้ช่วยมีผู้ช่วยมีผู้ช่วย
อ่าปลอด
ยังอยู่ยังอยู่
มีผู้ช่วย
แสดงว่ามีคนมาส่งนั่นแหละปลอดภัยขับรถขับลา
ใช่ใช่ค่ะ
จริงๆเราสุด
ทุกครั้งไหมทุกปาร์ตี้ไหม
ทุกครั้งไหมเออ
ก็ไม่ทุกอันนะ
อืม
เออเฮ้ยพี่ดูไม่มั่นใจในตัวหนูขนาดนั้นคือหนูไม่ค่อยมีเวลาขนาดนั้นด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีเวลาเที่ยว
เออไม่ค่อยมีเวลาเที่ยวแล้วก็เหมือนแบบว่าทุกครั้งที่ ไปปาร์ตี้อะไรเงี้ยก็จะเหมือนตัดสินใจแล้วว่าคนกลุ่มเนี้ยสำคัญจริงๆอะไรเงี้ยแล้วก็ต้องทำให้
อ่า
ดีที่สุดอะไรเงี้ย
เราก็เลยทำให้ดีที่สุดด้วยการเอาแก้วกลับบ้านเลยถูกไหม
ทำให้ดี ค่ะ
เพราะว่าแพทมีนิยาม
อะไรคะ
เพราะเห็นว่าแพทมีนิยามว่า ถ้าไอ้นี่เราต้องแบบ
ให้สุด
ให้สุด
เพราะว่าเรา
เออ
ไม่
ชีวิตเรามันมีแค่วันเดียวเราต้องใช้สุดพลังงานเราต้องไม่เสีย
จริงๆจริงๆจริงๆหนูก็คิดว่าแบบ
นี่อันเดียว
เออชีวิตก็ อยากทำอะไรทำอ่ะอยากใช้อะไรใช้อะไรอย่างเงี้ยเออ
อ่า อันนี้เราเป็นคนมี concept ชัดเจน
ใช่
ในการใช้ชีวิต
หนูเขินเหมือนกันที่จะพูดอ่ะ <laughs> จริงๆแล้ว
คนแซวเยอะไหมคะช็อตนั้น
ก็แซวอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบพี่ พี่อะไรนะเดี๋ยวก่อนนะหนูจำเหตุการณ์ไม่ได้หนูขอเรียงก่อนคือหนูอะ <laughs> หนูก็โพสต์ว่าแบบเออขอโทษที่เอาคืนมาหนูก็ไม่รู้ว่าเขาเก็บนับเลยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เหมือนพี่คาเมลน้องพี่บอยเขาก็เออเม้นต์มาว่าแบบ เดี๋ยวจะ เก็บตังค์อะไรอย่างเงี้ยหนูบอกเฮ้ยเดี๋ยวหนูเอาไปคืนเดี๋ยวหนูเอาไปคืนอะไรเงี้ยเพราะว่าบางร้านหนูก็ไม่คืนบางร้านหนูก็แบบเนียนๆไปเลยอะไรเงี้ย
แล้วตอนที่เรา
นอกจากแก้วเนี่ยเคยติดอะไรกลับบ้านที่แบบหนักกว่าแก้วไหม
กลวย
อย่างอื่นอะไรแบบเนี้ย
อ๋อ เออ
มีกลวยใช่ไหม
น่า น่าจะกลวยจราจรอะไรอย่างเงี้ยมั้งสักอย่างหนึ่งแต่คือหนูอ่ะจะมีแบบ
ใช่ใช่
อัลบั้มเก็บไว้อะไรอย่างเงี้ยแต่หนูเปิดให้ดูเอ้ยอย่าเปิดดีกว่า
เดี๋ยวนะ แพทถ้าถึงขั้นมีอัลบั้มเก็บไว้แปลว่ามันต้องหลายรูปนะต้องเยอะนะ
เดี๋ยวก่อนอะไรคือการเอากลวยจราจรกลับ
เก็บไว้ดูไว้เป็นความทรงจำว่าแบบว่าเคยทำอะไรไม่ดีเอาไว้อะไรอย่างเงี้ยใช่
อ๋อ
คือจริงๆจริงๆคือป๊าป๊ามาม้าหนูแบบสอนหนูมาดีมากนะแต่ว่าคือส่วนเรื่องที่ไม่ดีอะไรเงี้ยมันเป็นความสามารถพิเศษของหนูเองฉะนั้นอย่าไปว่าเขา
แสดงว่ามีคนไอ้นี่เหรอคะเรื่องคอมเมนต์พวกเนี้ยเราถึงได้
เริ่มมีดราม่าเหรอ
ต้องรีบแบบว่าออกตัวให้คุณพ่อคุณแม่ว่าอย่าไปว่าเลยอะไรอย่างเงี้ย
อะไรนะ ก็มีบ้างอะไรอย่างเงี้ยที่ว่าแบบปล่อยฟรีแต่ว่าป๊าป๊ามาม้าหนูก็เฉยๆนะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบว่าอยากทำอะไรทำขอให้กลับบ้านก็พออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แสดงว่าคุณพ่อคุณแม่เข้าใจ
เข้าใจเข้าใจค่ะ
แล้วก็เชื่อใจว่าเราไม่ได้ทำอะไรที่มันแบบ
คือป๊าป๊ามาม้าเขาจะเป็น
มากกว่านี้
feel แบบว่ามั่นใจว่าหนูกลับบ้านเพราะเหมือน เขาเรียกว่าอะไรนะ หนูเป็นคนติดเตียงมากอ่ะหนูแบบว่าไม่ว่าจะอยู่ไหนคือจิตใต้สำนึกลึกๆของหนูก็คือต้องกลับบ้านต้องได้กลิ่นหมอนตัวเองอะไรอย่างเงี้ยใช่จะกลับบ้านหนูว่าสภาพไหนว่ากัน อะไรอย่างเงี้ย
ส่วนใหญ่จะสภาพไหน
แต่สิ่งที่เราเอามาเราก็ไม่ได้แบบเดือดร้อนใครหรือสิ่งที่เราทำมันก็ไม่ได้แบบไป มีผลกระทบกับใครใช่ไหม
ยังไงนะคะ
หมายถึงว่าไอ้สิ่ง
หมายถึงว่าสิ่งที่เราติดไม้ติดมือกลับมาใน
ติดมา
หรือ
แต่ละครั้ง
หรือว่า
สิ่งที่เราแบบอาจจะไปรั่วที่ไหนมาอะไรแบบนี้เรา
เออ
อ๋อ
ก็ไม่ได้กระทบใครใช่ไหม
หนูว่าไม่นะหนูอาจจะไม่ได้ตั้งใจ
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยก็แบบพร้อมที่จะขอโทษ
แต่ขออีกวันหนึ่งใช่ไหมขอตั้งสติก่อน
<laughs> พร้อมที่จะแก้ไข
ส่วนใหญ่สติก็คือจะมาอีกวันหนึ่งอย่างนั้น
ใช่ใช่ใช่ค่ะค่อยว่ากันค่อยว่ากัน
อ่า
แต่เราก็ได้ชนแก้วกับตำนานใดๆที่เราอยากชนเลยนะป๊อป
อ
เอมี่พี่เอ๋มี่เออ
อ จริงๆหนูเอาจริงๆนะหลังจากปีเนี้ย เพื่อนอย่าเพิ่งแต่งงานนะหนูแบบ เหนื่อยกับงานแต่งเพื่อนมากอย่าเพิ่งแต่งงานกัน
อ่า
จริงๆอาจจะขอพักก่อน
ผมไปทำวีรกรรมมางานแต่งล่าสุด
เราก็เต็มที่กับเขาแล้วแสดงความยินดีกับคู่บ่าวสาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
ไอ้
ขอย้อนไปช็อตเอาอะไรนะกลวยจราจรกลับบ้านอันนั้นเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
รวย
งานแต่งเพื่อนค่ะ
up level ขึ้นแบบกลวยเลยนะ
งานแต่งเพื่อนหนูอะไรเงี้ยเพื่อนสนิทสนิทมากๆเลยอย่างเงี้ย
แล้วกลวยอยู่ในงานเหรอคะ
หนูจำไม่ได้ว่ามันอยู่ไหนแต่หนูรู้แค่ว่าแบบ
มาอยู่ลานจอดรถแล้วเธอก็เล่นแล้วเธอก็เข้า
แต่เพื่อนเล่าให้ฟังว่าแบบว่าเหมือนนอนแล้วก็อะไรสักอย่างหนึ่งแล้วมันก็เกิดขึ้นตอนที่ตื่นมาว่ามันอยู่
แล้วหนูก็คว้ากลับบ้าน
หนูเอาไปคืนหนูเอาไปคืนเพราะว่ามันเขียนอยู่ว่าที่ไหนอะไรอย่างเงี้ย หนูว่าเอาไปคืนอะไรอย่างเงี้ยงานแต่งเพื่อนสนิทเมื่อประมาณ2 ปีที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกผิดมากก็ไม่ทำอีกแล้วจะพยายามบอกตัวเองว่าจะไม่เกิดขึ้นอีกอะไรอย่างเงี้ย
ไม่โดนแซวว่าลักทรัพย์ลักอะไรใช่ไหม
อะไรนะคะ หนูกลัวหนูจริงๆหนูกลัววันหนึ่งมันจะเป็นอย่างนั้นมาก
ทำลายทรัพย์สินของแบบ ทำลายทรัพย์สินของ
หนูไม่ได้ทำลายหนูไม่เคยทำลายหนูไม่เคยทำลายใครแต่ว่าแบบ
ราชการอะไรแบบเนี้ย
ก็ หลังก็คือบอกเพื่อนทุกคนเหมือนกันว่า ช่วยด้วยอะไรอย่างเงี้ยแบบช่
อ่า
วยจัดแจงถ้าเกิดเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
กลายเป็นว่าเราเป็นคนสร้างตำนาน ในหลายๆเรื่องราวภูมิใจดีไหมภูมิใจไหม
<gasps> ไม่นะ
ไม่นะ
ก็ไม่จริงๆหนูไม่อยากให้มันเกิดขึ้นแบบนั้นเลยอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบว่าคือส่วนมากหนูไม่เคยโพสต์อะไรเองเลยหนูจะไม่แบบไม่เคยโพสต์อะไรเองเลยหรือว่าแบบหลายๆคอนเทนต์ที่เห็นในโซเชียลอะไรเงี้ยหนูไม่ได้เป็นคนโพสต์เอง
อ๋อ
<laughs> ก็คือพยายามจะไม่ให้เกิดขึ้นหรือบางทีตื่นมาอะไรเงี้ยหนูก็ไม่ค่อยอยากดูอะไรเลยอ่ะ มันจะแบบว่า มันเขินนะพี่มันเขินมันเขินมันเขิน
คนแซวแซวเยอะไหมแพท
หลังๆมาคนแซวเยอะมากเพราะว่าเหมือนแบบเพื่อนชอบเอาไปโพสต์อะไรอย่างเงี้ย แล้วหนูก็แบบเขินอ่ะ
แต่ยังไม่มีใคร
ในมุม
มาคอมเมนต์วิจารณ์อะไรแรงๆใช่ไหมคะ
หนูไม่ค่อยอ่านด้วย เออหนูไม่ค่อยอ่านอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าหนูเฉยๆกับคอมเมนต์ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ค่อยอ่านมากกว่า
ซึ่งแฟนเรารับได้ตรงนี้
ในมุมความ
แฟนหนูรับได้ หนูคิดว่าเขาภูมิใจ
โอ้
นะ
ย
ฉันชอบคำนี้ฉันชอบคำนี้เธอมาก
เขาภูมิใจเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนเขาภูมิใจกับตำนานแบบนี้ของหนู
ฉันชอบคำนี้เธอมาก
หนูคิดว่าเขาภูมิใจ
เหรอ
ถามเขาแล้ว
แสดงว่าเขาก็มีคอมเมนต์อะไรกับพฤติกรรมอะไรกับเรา
เออไม่ได้คอมเมนต์อะไรมากแต่ว่าเขาขอให้ make sure ว่าเรากลับบ้านอะไรอย่างเงี้ยใช่
อันนี้เขาชมกับตัวเราเอง
อะไรนะคะ
ต่อหน้าหรือยังที่บอกว่าน่าจะภูมิใจอะไรอย่างเงี้ยเออ
หนูคิดเอง
อันนี้หรือว่าคิดเอง
หนูคิดเอง
เสียงในหัวเราเสียงในหัว
คิดเองว่า
เสียงในหัวแบบ
หนูคิดเองหนูคิดเองหนูว่าแบบ
อ๋อ
แววตานั้นต้องภูมิใจในตัวเราแน่
หรือว่าต้องกลับไปถามให้แบบชัดๆไปเลยว่าเธอภูมิใจกับในตัวฉันไหม
ๆบางทีสิ่งที่เราคิดเองอาจจะดีที่สุดค่ะ
เอาเลยดิโอเคขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
ฉันชอบที่เธอจำอะไรไม่ได้เลย
ขอรูปน้อง
พี่แพทอินเสิร์ต
โอเคครับ
ป้าจ่างหัวนุ่มเลย
ครับ หนูหัวเมือกมากตอนเนี้ย
ร้อนและสวย
กินป้าจ่างประมาณย้ายพอลูก ไปแต่พี่ติดงานที่ไอคอนสยามอยู่เดี๋ยวเสร็จไปเพราะว่าดูเวลาแล้วน่าจะ
อ่ะแพทตอบกล้องนี้นะคะหนึ่งสองสามอีกหนึ่งรอบจ้าโอเคขอบคุณค่ะ
เสร็จได้
ขอฟังนี้นะคะ
โอเค มีไปใช่ไหม อ๋อใช่ยังไม่หมด สยามก่อน